สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนฝนถล่ม ยี่สิบแปด จังหวัดรับมือพายุฤดูร้อนถล่มซ้ำวันที่ สอง เมษายนกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงยังคงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สาม เมษายนสำหรับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนหลายพื้นที่และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วยอันหนึ่งในช่วงวันที่ สามถึงหก เมษายนประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยรวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กบริเวณภาคเหนือมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนและการระบายของอากาศมีน้อยส่วนภาคอื่นๆมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันมีระดับปานกลางพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ส สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ